สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
มื้อนี้บอมกับยูก็ดีใจหลายเนาะทุกคน
แม่นมื้อนี้เป็นบรรยากาศตอนสวยเด้อทุกคนมื้อนี้น้องบอมกับน้องยูก็ได้ไปรับเอาของฝากจากเอฟซี
จากเอฟ ซีฝั่งไทย
เนาะ แม่นเพิ่นฝากเครื่องมาให้เฮาเพิ่นฝากมาแต่มื้อ
อ่าแต่มื้อวัน
แท้เฮ็ดแต่มื้อวันอาทิตย์พุ่นเลยเนาะแล้วมื้อนี้หาแต่ใดเพราะว่าเฮาก็อัน
วันอาทิตย์ แม่น ได้ เอ่อที่จริงบอมก็บ่ฮู้เนาะว่าเขาเจ้าจะส่งมาทางข้อความ
ได้รับ
คิดว่าจะส่งมาทาง WhatsApp กับ Messenger แต่ที่อ่าบอมละเลยบ่ได้เบิ่งทางอันข้อความเนาะเพิ่นส่งมาตอนอ่ามื้อวานนี้แท้ฮอดตอนมื้อวานนี้ล่ะ
แม่นแหละ
แล้วบอมบ่ฮู้ว่าฮอดมื้อวานนี้คิดว่าสิส่งมาทางอ่า WhatsApp หรือข้ออันโทรมาหั้นน่ะ บอมก็เลยว่าอันบ่ได้เบิ่งทางข้อความเนาะ
ให้ได้มื้อวานนี้และมื้อนี้เราไปเอาเครื่องเนาะก็ขอบใจเพิ่นเด้อเพิ่นฝากเครื่องมาให้น้องบอมกับน้องยูขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อ
แม่น ก็ขอบใจเด้อ แม่นขอบใจอ่าลุง
อ่า เพิ่นชื่อเพิ่นชื่อบุญมา
ลุงบุญมา บุญมา
สุข
บ่สุขสมหรือว่าสุขสมวะ
สุขสมบุญ
ก็ขอโทษหลายๆเด้อ
เอ่อขอโทษ <laughs> ถ้าอ่านชื่อลุงผิดก็ขอโทษเด้อหาน่าจะแม่นบุญลุงบุญมาสุขสมนี่แหละเนาะ
แม่น แม่น
แม่น
สองสองซื่อสองซื่อ
เพิ่น
บุญมาสุขสม
เพิ่นฝากเครื่องมาให้เรายังบ่ทันได้แกะเนาะทุกคนมารอลุ้นกันกล่องปริศนาเนาะเพิ่นก็บ่ทันบอกอีกว่าแม่นหยังเนาะเพิ่นบอกให้ไปแกะเบิ่งเอาอ่าเดี๋ยวเราก็สิมาลองแกะเบิ่งเนาะทุกคนมื้อนี้แม่อำก็มาแล้วเด้อนี่แม่อำ
แม่น แม่นหยังแม่นละ แม่น แม่อำมาแล้ว แม่อำมาเมื่อคืนนี้เนาะ มาฮอดตอนอ่าสิบ
แม่น
สิบโมงกลางคืน
เลยตอนนี้บอมกับอยู่กับบ่สบายได้เสียงก็เลยเปลี่ยนไปเนาะตั้งแต่มื้อนั้นเดี๋ยวให้อีแม่มาสบายดีแม่แม่
แม่น แม่แม่น
<laughs> แม่อำหากับมาฮอดเมื่อวานนี้เพิ่นเมื่อยแฮงเพิ่นว่าสิ
เอาสบายดีทุกทุกคน
แม่อำกลับมาแล้ว แม่บ่ด้าน
แม่อยากเห็นแกะของดูมีอย่าง
แกะมามาเอามีดมา
มาเอา อันการขนส่งนี่เพิ่นจะส่งมาทางอ่าหนองคาย บริษัทอยู่หนองสายเอ่ออยู่หนองคายไทยอ่าขนส่งไทยลาวหั้นเนาะทุกคน
หนองคาย
แล้วเพิ่นก็จะส่งอ่ามาต่อหุ่นอรุณ
ต่อ ฮุงอรุณ
อ่าหุ่งอรุณ
ฮุง
อารุณ
เสียงเสียงมันจะเปลี่ยนนะหุ่งอรุณอ่าอยู่เมืองลองสางแขวงไชสมบูรณ์เราก็เลยไปแกะเอาเราก็เลยไปเอามา
โอ้ย
เดี๋ยวเราสิมาแกะเลย
<laughs> วันนี้เฮาสิมาแกะเบิ่งเนาะทุกคนรอลุ้นว่าแม่นหยังขอบใจเพิ่นอีกครั้งเด้อฝากมาให้เนาะดีใจหลายๆมื้อนี้ได้ของฝากเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิลอง
แม่นขอบใจลุงบุญมาอ่าสุขสุขสม ขอบใจหลาย ๆ เด้อ
สุขสมแม่แหละมื้อนี้เพิ่นฝากเครื่องมาให้เฮาแม่นี่เดี๋ยวอีแม่ก็อยากฮู้อีแม่ก็สิลองแกะ
แกะดู
จิกเลยวะ
แกะเอาบ่จีกบ่ได้นะมันจีกสิบ่
จิกนี่แหละ
ที่ย่างอะเด้อเบิ่งแม่เถอะ
ได้ได้มีละ
ได้แล้วแม่
แม่ก็อยากฮู้ว่าแม่
ทีแรกก็ว่าสิฝาก
เฮาก็แฮ่งอยากฮู้แฮะว่า
<laughs> คิดว่าสิได้แต่เมื่อวานนี้ได้โอ้ยคือว่าบ่สมควรสิถึงมาท่าเพราะว่า
น้องบอมของค่ะอ่ะโทรเพิ่นเพิ่นทันติดต่อเฮามาทาง
<laughs>
Facebook เนาะทุกคนว่าจะฝากเครื่องให้น้องบอมกับน้องยูทาง Facebook และถ้าผู้ใดที่ติดต่อน้องบอมกับน้องยูถ้าบ่ทันได้ตอบก็ต้องขอโทษนำทุกคนหลายๆเด้อเพราะว่า
แม่นขอโทษหลายๆโทรศัพท์
โทรศัพท์ของน้องยูหันกันน้องยูเป็นคนตัดคลิปเลยส่วนน้องบอมหันมันจะมีอันเดิมว่าอยู่ๆมันมักเด้งขึ้นมาเฮาอินไปอินมาแล้วเด้งเด้งเด้งขึ้นมาแบบออกข้อมูลอันเก่าหันออก
แม่นเป็น เป็นโทรศัพท์แบบว่าโทรศัพท์แบบอ่าอ่าบ่มีไผใช้ได้ละนะ <laughs> เป็นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นแต่รุ่นสมัยไอพีแล้วก็ต่อมารุ่นสมัยน้องยูแล้วก็ต่อมาสมัยน้องบอมนะน้องบอมก็เลยว่าได้โทรใช้โทรศัพท์หน่วยเก่าของเขาเจ้าเนาะเดี๋ยวนี้กำลังทอนเงินเก็บอยู่แต่ว่าบ่บ่ฮู้ว่าสิทอนได้ฮอดมื้อใดเงินนี่คือสิบ่ฮอดแล้วเนาะซื้อโทรศัพท์
และน้องบอมกับน้องยูก็ต้องขอโทษนำทุกคนเด้อค่ะว่าหันได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าตอบอันอย่างทุกคนที่ยังค้างคาเนาะเฮากลับไปตอบแต่ว่าบางอันมันจะบ่เตือนเนาะทุกคนจักบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเดี๋ยวบอมบอมสิจีกรอลุ้นแม่รอลุ้น
จีกเลย ค่อยๆเด้อ
ตื่นเต้นดิ
อ้าวเป็นซอง
เบิ่ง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 
อันอันอันตัดเฮาก็บ่แม่นอันอื่นอันไกลเนาะ
เออมันพุทธเซอหัวอีนี่เนี่ย
มีด
บ่ปด
อืมโอ้ยอยู่ไปจีกซื้อแล้วนี่เพิ่นเขียนซื้อมาเป็นแบบนี้เนาะทุกคน
นี่ตามนี่
อยู่ไปจีกซื้อแล้ว
โอ้แม่นเด้อฮู้ฮู้แม่นเด้อฮู้ทุกคนเดี๋ยวพาแกะเบิดบ่เออเขาต้องรอลุ้นนะทุกคนเด้อของปริศนา
อ้ายทุกคน แม่น
เออ
เออแม่นเด้อนี่
แม่นเด้ออันนี้
บ่ฮู้แหละ
อุ้ยทุกคนนี่เนาะทุกคนอู้อยากฮู้ได้แม่นเด้อ
ตะเกียง
นี่ฟ้าวว้าว
นี่
โอ้ไฟฟ้า
ว่าแล้วนี่
โอ้พ่อ
เพราะ
พ่อไฟฟ้าพ่อ
โคมโคม
ไอ้สายผม
เออโคมไฟฟ้า
ผมไฟฟ้า
แฮก็ได้เออ
เอ อ
คักเว้ย
สงสัย
อีโฟก็มาบึ้งนำน้องทุกคน
เป็นคนส่ง
อันนี้จะเป็นโคมอันนี้ขอบใจลุงเด้อ
เออพอดีพอดีขอบใจลุงหลายๆเด้อ
อันนี้เขาได้โคมไปเนอกกล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งกล่องที่สองน้องบอมขอแกะด้วยกล่องนี้
มากบ่แม่
อืม
เอา
ได้กินข้าว
นี่อันนี้อันนี้มันอย่างคือหนัก
ได้กินเขา อันนี้อันนี้จะมีสองกล่องนี่อันนี้จะมีสองกล่องแกะกล่องหนึ่งบึ้งแม่นเด้อ
ๆอืมอืมนี่แม่นเด้อ
แม่นเด้อ
เออออกเบื้องเออเบื้อง
เอามาหมดก่อนเลย
เออ เธอจะไปฮู้แม่นเด้อ
โก
บ่ฮู้
อุ้ย
เฮาบ่เข้าจื้อ
น่าจะแม่นแบบอันจับน่ะเด้นี่
อยู่ทำอย่างนี้
ทำยังไงแม่นบ่แม่นบ่แม่น
เอออันอันตั้งกล้องอ่ะบ่แม่นดอกแม่นเด้อ
บ่ฮู้ดิ
อ่ะ ขอโทษนะทุกคนมันนอกเกินไปหน่อยแม่นอันเด้อ
เด้อได้สองอันเนาะทุกคนแต่บ่ฮู้
แม่น
เดี๋ยว
งงเนี่ยบัดนี้งงเนี่ยบัดนี้
ฮะอุ้ยนี่เบิ่งอุปกรณ์ดิ
เออแม่นเด้อ
ลืมทำอิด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 
อันตั้งกล้องบอก
แม่น
บ่ฮู้แม่นเด้อ
แม่นเด้อต้องแม่น
บ่เข้าใจเนาะ ต้องแม่นเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิอั่นมาประกอบเบิ่งนำกันเดี๋ยวเราก็เบิ่งกล้องต่อไป
มันเป็นสองขาดิ นี่ทุกคนแม่นเด้อนี่
อันนี้แม่นเด้ออันนี้
อุ้ยบ่ฮู้อันนี้แม่นเด้อ
หาต้องแกะเบิ่งเอ้ยดีใจ
เอ้ย อ่ะฝากนี้เนาะ
มันต้องมันตั้งเอาเลยเรื่องเดียว
ไฟฝ่ายที่บอก
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แบ่งหาบ่แบ่งอันนี้
เออ
<laughs> เว้าบ่ออกทุกคนชอบจังเลยอู้ได้จักอันเบิ่งจักอัน
บ่อยู่บ่เออแม่นแล้ว
หาบ่แบ่ง
ฝากแบงค์
อันนี้อู้ได้สองอันว่ะ
โอ้ได้สองอัน
อู้ได้สองอันอู้
ตั้งเอานี่แหละนี่เส้นนี้แหละ
อู้ได้สองอันอู้งามเนาะเออนี่
อืมยังบ่ฮู้ เออ เป็นแบบนี้ทุกคน
นี่ขอบใจลุง
แม่นเลย
นี่
หลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อซื้ออันนี้มาให้เฮาเนาะเวลาที่เฮาไปนั่นไปนี่
ลุงขอบใจลุงหลายๆเด้ อ แม่บ่เฮาไปซากไว้อยู่เรือนแล้วก็อันเวลาเฮาไปนั่นไว้
แม่น
แบ็ค
ไปนี่เฮาจึงบ่ได้
แบ็ค
แบ็คเซิร์
อันนั้นเนาะเออ
อ่ะเฮาอยู่เฮือนเฮามันจะสากบ่ได้เนาะทุกคนฮอดตอนสวยมา
แม่นฮอดตอนสวยแล้วซากบ่ได้กลางคืนก็ฮอดคันฮอดเก้าโมงขึ้นไปแล้วไฟจะมืด
แม่น แม่นขอบใจลุงหลายๆเด้
ขอบใจลุงหลายๆเด้อ
อ ฝากอันนี้มาให้เนาะยังบ่หมดเนาะทุกคน
ยังอีกเนาะนี่
อันนี้แม่นอู้ไม่แต่อันคักๆเลยขอบใจลุงหลายๆเด้ออู้คักๆๆๆอันนี้แม่น
ยังอันนี้ยังบ่ฮู้แม่นหยัง
ให้แสงโซลาร์เซลล์
แม่
เฮ้ยโอ๊ยเกือบเนาะ
เกือบ
โทรศัพท์นะ
วิบ่แม่น
แม่น
แม่นเด้อบ่
อ๋ออันโตแบบอยู่เรือนอันพอขุดหั้นเด้แม่นว่ะ
แล้วแซงวะ
แม่นเด้อ
แผ่นไหนมันมีแผ่น
บ่ฮู้
ดินไหนแบบอันนั้นไหนเนี่ย
แม่นเด้อ
แม่นอันเดียว
แม่น
แล้วมาใส่นี่นี่
เดี๋ยวเราก็สิสอบถามอาจารย์ใหม่เนาะเฮาเนาะเฮาน้องอยู่น้องบอมบ่ฮู้ปานใด
มาใส่นี่มาใส่นี่
แม่น
เพราะว่าบ่เคยเห็นเด้
อืมเบิ่ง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 อยู่นี่แม่
เบิ่งอุปกรณ์เพิ่นเขียนว่าอันเด้อ
เบิ่งนำมัน
เด้
แม่นเด้ออันนี้
อัดหูปว่ามันเลย
อุ้ยน่าจะแม่นแบบเอาโทรศัพท์ส่องเสื้อเบิ่งจังซี่แบบเบิ่งจอใหญ่นี่มันเป็นกาแบบนี้น่ะ
เออจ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 อ
แม่น
แบบเอาแบบเพิ่นให้แสงเอาแสงส่องเสื้อแบบนี้แล้วมันจะออกเป็นจอ
อืม แบบจอโทรทัศน์นี่
ออกแบบ
เด้
ติ
เฮาเบิ่งอันเดียวได้ก็นี่นี่แสงเสื้ออุ้ยมาแล้ว
เด้เด้เด้ นี่
เออนี่
เออ
อู้ขอบใจเด้อลุงขอบใจหลายๆเด้อ
เออขอบใจลุงหลายๆเด้ อมีแต่อันแปลกใหม่แปลกหูแปลกตา
คักเนาะอันเด็กก็ได้
แม่น
อันบ่เคยฮู้บ่เคยเห็น
แม่น
แล้วก็เป็นขนม
โอ้มีขนมแน่ช็อกโกแลต
อู้ขนมขนมอู้ช็อกโกแลตอู้ ขอบใจเลยๆเด้อลุงอู้ได้บักหลายเลยทุกคนอู้
นี่ โอ้ ได้หลายขนาดเลย
ฟ้าวยังบ่หมด อย่างเดืออันนี้ ยังบ่หมดเนาะทุกคนเขาต้องเขาต้องบึ้งเทื่อละน้อยเนาะบึ้งหลายบ่ได้ทุกคน
นี่ ว้าทุกคนได้ขนมหลายขนาดเลย
อู้ได้หลายขนาดเลย
ว้าที่ตัวพอดีพอดีเอาไปกินอยู่โรงเรียนพอดีเก็บเงินไว้เนาะว่าพอดีว่าบ่ได้ซื้ออยู่โรงเรียนเลยโอ
อู้กินบ่หมดเลยเอา
ขอบใจลุง้เลย
ขอบใจลุงอันบุญมาอ่า
สม
สม
สุชม
เออ
สุเออสม
สุขสุขสมเฮา
สม
สุขสม
จื้อเฮา
อันอู้นามสกุลนี่บ่ถือ
ย่านบ่ถูกน่ะเฮาฮู้แต่ว่าขึ้นชื่อลุงบุญ
เออแต่ลุง
บุญ
มาเนาะ
มาแล้ว
มาเนาะ
จังใดก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเด้ออย่างอีกเนาะทุกคนยังบ่หมด
ก็ขอบใจลุงมาหลายๆเด้อ
ว้าว อันนี้จะเป็นสายสะเบาแม่นบ่
ว้าว แม่นแล้วเนาะ
ใครมันก็
เบิ่งเบิ่ง ตื่นเต้นจะอยู่เว้ย
แม่นบ่
แม่นเออใส่สะเบาที่ต้องการมานานอยู่อ้ายนี่อ้ายวันละอยู่นี่ อ่ะเงียบ
กูสนะเฮ้กูไอ้นี่
บ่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 
อ้าว
ใส่สะเบาที่ต้องการมาดนถึงว่าโทรศัพท์เก่าก็ตาม
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อ
โอ้ขอบใจลุงหลายๆเด้อ
ยังอีกบ่หมดเนาะยังบ่
ยัง อีก
ยัง
หมดยังบ่หมดอันนี้จะเป็น อันนี้ อ่ะลองไข่เบิ่งดู อันสุดท้ายเนาะทุกคนจากบ่แม่นอันนี้ยังอันอีกอีกอันนึงอันสุดท้ายเนาะทุกคนรอลุ้น
ชื่อว่ามันมีจักอย่าง
มีขนมหนึ่ง
นับดีเลย
นี่อันนี้มันอันนี้อยู่
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
เด้ อ๋ออันจับกล้องตัว
ไม่เซลฟี่ตัว
เนี่ยแล้ว
ซื้อ
ไม่เซลฟี่
ซื้อโทรศัพท์
โทรศัพท์ซื้อ
แม่น
เออ
โทรศัพท์อยู่นี่
อืม
ไว้เซลฟี่ว่าละอาจ
เออ
จับกล้อง
จับกอง
ว่าผิดว่าผิด
จับกองซื้อโทรศัพท์
เนาะ
อยากได้ก็ขอบใจลุงหลายๆเด้อฝากมาให้เฮาเนาะ
ขอบใจลุงหลายๆเด้อก็ขอบใจ
อย่างอีกอันสุดท้ายแล้วทุกคน
เด้อ เด้อหนึ่งสอง สาม
อู
หลายอ้ย่างอยู่โอ
เพิ่นฝา
สี่
้
กมาเพิ่นฝากเงินมาให้เฮาเนาะทุกคนอู้
ห้า
แม่น
ขอบใจลุงหลายๆเด้อขอบใจลุง
โอ้ขอบใจลุงหลายๆเด้ อ
เก้าอย่างเด้อ
หลายๆเด้อฝากเงินมาให้เฮาอันนี้จะถูกอยู่
สิบอย่างเด้อ
สามร้อย
หนึ่งร้อยสามสามร้อยเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้เฮาเฮาสามร้อยทุกทุกคนขอบใจลุงหลายๆเด้อ
สามร้อยอู้ ขอบใจขอบใจลุงบุญมาหลายๆเด้อ
เอ่อน้องบอมกับน้องอยู่กับบ่มีหยังสิตอบแทนลุงเนาะ
แม่นหมดละ
เฮาบ่ฮู้ว่าสิตอบแทนลุงจั่งใดก็ เฮาก็สิเป็นนักเรียนดีๆให้ลุงได้แล้วก็
แม่นแล้วก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่
ลูกที่ดีของพ่อกับแม่แล้วก็สิพาสิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้ดีให้ทุกคนได้เบิ่งกับลุงเด้อเฮาบ่มีหยังสิตอบแทนลุง
แม่น
ถ้าว่าลุงมาได้มาอัน ลุงได้มาที่
อ่ะ ถ้าด้านเปิดถ้าลุงได้มาที่ลาวก็อย่าลืมมาเยี่ยมมายามบอมกับยูเด้อ
เออ แม่นแหละและสำหรับ
สำหรับเงินสามร้อยนี้
สิอันเก็บเงินนี้ไว้ให้น้องบอมเพราะว่าน้องบอมอยากได้
อยากได้โทรศัพท์
อันนึงเนาะทุกคนยังบ่ได้
อันนึงเป็นสายซักอันนี้
ขอบใจลุงหลายๆเด้อเฮาได้เครื่องนี่ก็สิได้อยู่
นี่นี่
ว้าวได้หลายขนาดทุกคน
หนึ่ง หนึ่ง
เก้าอย่าง
สอง อีพ่อกับอีแม่ก็มาจอบเบิ่งเฮานำอยากเบิ่งนำเฮา
สาม
หนึ่ง
สี่
หนึ่ง
ห้าหก
หนึ่ง
นี้
นับก่อน
แปด
อันนี้เป็นหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สามสี่ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดเก้ากับขนมสิบอย่าง
เฮ้ย บ่แม่นเลย
อันนี้มีสองอันก็
แม่นว่ะ
เด็ก
เออดีเนาะ
หนึ่งสองสาม
บอกเบิ่งอันนี้ได้สองอันพาแป้งได้สองอันแม่นว่ะ
แม่
นับไปนี่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้หลายขนาดเลย
แม่นนับปร้อนเลย
แปด
เดี๋ยวให้น้องบอมจับอ่ะ
เก้า สิบ
น้องน้องยูจับพอแล้วให้น้องบอมจับไว้
น้องผมจะเก็บไว้อัน
อันนี้จะเป็นเงินรวมของเฮาเนาะที่ลุงฝากมาให้เฮาจะเก็บเป็น
แปด
เฮาจะเก็บไว้
เก็บไว้นำกัน
แม่นไว้ไปว่าเครื่อง
เก็บไปเพื่อหยังเก็บไปเพื่อหยัง
โอ้ยบ่ฟ้าบอกเนาะทุกคนยังยังพันได้ได้
ยังยัง
ยังเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝากเครื่องมาให้น้องบอมกับน้องยูเพิ่นว่ายังเพิ่นน้องบอมว่าอยากฮู้เด้ว่าแม่นหยังเด้เนาะเพิ่นว่าต้องรอรุ่นเปิดเอาเนาะขอบใจเพิ่นอีกครั้งหลายๆเด้
ขอบใจลุงมาหลายๆเด้อก็ขอให้ลุงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้ออ่าสิ่งอ่าให้ให้น้อยก็ให้อ่ากลับให้ได้กลับคืนมาเป็นพันเด้อ
อ เป็นหมื่นเป็นล้าน
แม่
นอนเพิ่นว่าเดี๋ยวก็เพิ่นว่านอน
ได้เงินหมื่น
เออนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินล้าน เงินเงินล้านเลย เอาเงินล้านเลย บอกกับแม่อีว่าอีแม่มีอย่าง
ส่ง
ว้าวน้ำลุงบ่แม่
เราก็
คุณนะ
พรให้ลุงบุญมา คือให้มีสุขภาพแข็งแรง
อันนี้จะเป็นอีโพ
ร่ำรวยร่ำรวย
ไอแม่ว่าเดินน้ำลุงบ่แม่
มีความประกอบน้อยหนึงและขอบมุกขอบใจนำลุง เป็นสิ่งที่ดีเฮอลูกน้องแฟนกตัญญูแล้วก็ขออวยใส่ให้พรให้ลุงจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยต่อไปไปนาสิ่งที่ดีๆเข้ามาปรารถนาทุกอย่างแนวใดก็ให้ได้ตามความปรารถนาของลุงเด้อขอขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ที่สนับสนุนกับ
หลายๆเด้ อ
อันลูกบอมยูขอขอบใจลุงหลายๆบ่มีหยังที่ตอบบุญแทนคุณให้มีแต่คำอวยพรนี่ จงเฮอสุขกายสบายใจทุกอย่างขอขอบใจ
นี่แม่อีแม่เด้
ขอบใจลุงหลายๆ
ขอบใจหลายๆเด้ออีแม่เพิ่นก็เว้าไปหมดแล้วเนาะเฮาก็บ่มีหยังสิเว้าละอันนี้ก็ใกล้สิฮอด อันมื้อนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วเนาะเนาะ
เดือนใหม่
ย่างเข้าเดือนใหม่แล้วก็สงกรานต์
ใกล้สิฮอด
เดือนนี้น่ะเขาเอิ้นว่าเดือนสงกรานต์เดือน
ปีใหม่
เป็นปีใหม่
แม่นแล้วก็ขอให้ทุกคน
ทุกคน
มี
สบายดีปีใหม่
แม่นสบายดีปีใหม่มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีเด้อ
อันอย่างที่อ่า
อันพิเศษของลุง
อ่า อันหยังที่บ่ดีก็ขอให้ไหลนำไปหมดเด้อ
ในบุญปีใหม่นี้น้องบอมกับน้องจูก็ขออวยพรใส่ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงหมดเลยเด้อแล้วก็ขอบใจลุงอีกครั้งเนาะ
แม่นก็ขออวยพรใส่ให้ลุงเด้อ สบายดีปีใหม่อีกครั้งลุง
แล้วก็สิ่งนี้น้องบอมกับน้องยูก็ขอบใจหลายๆที่ซื้อนี่มาให้เฮาของฝากเนาะ
แม่น
น้องบอมกับน้องยูก็บ่คิดว่าสิเป็นอันนี้ก็ขอบใจลุงหลายๆแล้วก็เฮามักหลายเนาะขอบสิ่งสิ่งแบบนี้เฮาก็มักแล้วก็
แม่นบ่เคยเห็นแปลกหูแปลกตา
แม่นและน้องบอมกับน้องยูก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนอันขนมนี่เฮาก็สิเอาไปกินโรงเรียนเพื่อเก็บเอาเงินไว้ตอนที่
เดียว
อย่าเอาไปซัก
เฮาเอาเงินไปโรงเรียนเฮาจะบ่ใช้จ่ายเนาะเฮามีขนมกินแล้วแล้วก็ Power bank นี่ก็เอาไว้ที่ตอนเสริมน้องบอมกับน้องยูบ่มีแบกเสริมตอนซากแล้วก็อันนี้ยังสิไปประกอบอยู่เนาะทุกคนยังบ่ฮู้
แม่น
บ่ฮู้ว่ามันหยัง
<laughs> เสียงนี่ก็แหมแหมคอแล้วอยากกินน้ำอยู่ตอนนี้บ่เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะทุกคนอยู่โรงสารบึดบดบึดฮ้องฟ้าฮ้องบึดแดด
แม่น สิฝนก็บ่ฝน
บึด แม่นเฮาก็ได้เป็นมา สามสี่ มื้อนี่แหละยังบ่เซาเนาะมื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายมาแกะกล่องปริศนาที่ลุงเพิ่นฝากมาให้แล้วก็เปิดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนขอบใจลุงหลายๆเด้อขอบใจอีกครั้งเนาะบ่มีหยังตอบแทนหลายๆเลยแล้วก็เพิ่นฝากเงินมาให้นี่ก็เงินแล้วก็อันนี้อันเดี๋ยวก็
ขอบใจอีกครั้งเด้อ
เรื่อง
แม่อำซีม
อืมแซ่บ
เกาอย่าง
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
เป็นช็อกโกแลตเออ
เออขนมอันนี้แซ่บ ขนมอันนี้นะแซ่บก็
แม่เป็นช็อกโกแลตอืมเอาลองคิดบ้างแม่
ลองกินเบิ่ง
ที่จำไว้ในใจตลอดชีวิต
ยับกินเด้อ
อืม แซ่บ
แซ่บบ่
อืม
อืม
อืมแซ่บเนาะ
อืม
เออแซ่บก็ได้แม่
อืม
เคยกินมาเทื่อนึงอะเนาะ
อืม
อัน อยู่ อยู่ที่ลองซานจะชื่อ
เออขอบใจหลายๆเด้อลุง
จะถือถุงละพันกีบ บอมเคยซื้อกิน
บ่แม่นเด้บ่
นี่กลายมาที่ได้ถุงละ
แม่น
อือ
พันนี่
ถุง สองพัน พู้นเด้อ
อืม
เห็นป่ะ
อือ
อืม
เอ้าซื้อผิดซื้อผิดติบ่
ถุงละพันเนี่ยแม่นแนวหนึ่งพู้นแนวอันมันเหนียวๆอี
ซื้อผิด
อืมอืม
หนึ่งหั้น
อืม
อันถุงละสองพัน
อันนี้บ่ได้ได้
อืมขอบใจเด้อลุงมื้อนี้มักหลายสิ่งที่ลุงฝากมาให้เฮาเนาะเฮาก็บ่มีหยังสิตอบแทนลุงคลิปนี้น้องบอมกับน้องยูก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะมาเปิดกล่องของฝากจากคุณลุง
แม่น คุณลุง บุญมา
อ่า บุญมาสุขสุขสมลุงบุญมาสุขสมขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอให้ชื่อคุณลุงจำอยู่ในใจของน้องบอมกับน้องยูเนาะบ่มีหยังสิตอบแทนคุณลุงได้มีแต่ชื่อคุณลุงอยู่ในใจของพวกเฮาอยู่ตลอดแล้วแล้วก็ตลอดชีวิตน้องบอมกับน้องยูก็สิจำไว้เนาะว่าเพิ่นได้เอาหยังมาฝากให้เฮาแล้วก็เฮาสิคิดไว้แล้วก็ทุกคนที่ติดตามเฮาบ่ว่าจะเป็นประเทศใดก็อย่าเนาะที่เป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูน้องยูน้องบอมกับน้องยูก็บ่มีหยังสิตอบแทนแล้วก็สิจำไว้ในใจเนาะว่าเพิ่นมีบุญคุณกับเฮาหลายสิ่งหลายอย่างขอบใจหลายๆเด้อ
แม่น ใจเด้อ
น้องบอมกับน้องยูก็บ่มีหยังสิเว้าแล้วเนาะน้องบอมมีหยังเว้าบ่
แม่น อือ
ก็มีที่ว่าว่าก็ขอให้ลุงอ่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และคลิปนี้เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นฝากเครื่องมาให้เฮามาแกะนำกัน แต่คนที่ได้มาตอบใจน้องบอมกับน้องยูขอบใจหลายๆเด้อ
แม่น ตื่นเต้นหลายเมื่อกี้นี่มือจนเส้น
และเฮาก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนกด
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอมกับยูเด้อ
Subscribe ให้ สำหรับคลิปนี้บอมกับยูก็สิขอไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย